Good morning day สามที่โซลนะคะ วันนี้เราก็ตื่นเช้าเหมือนเดิม เพราะว่าประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามของที่นี่ก็คือประมาณช่วงเช้าของที่แคนาดานะคะ เราก็คือตื่นแล้วเนาะ มาที่นี่ก็คือมันยังปรับตัวไม่ได้นะคะ ก็ไม่รู้จะปรับได้หรือเปล่านะ พอตื่นมาก็นอนหลับอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็แล้วก็ตื่นมาอีกทีประมาณเจ็ดโมงเช้านะ แล้วก็หิวข้าวนะคะ ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะออกไปหาอะไรทานนะ ตอนนี้นะคะ อากาศเนี่ยเย็นเย็นกว่าสองวันที่แล้ว มีลมด้วยนะ อากาศตอนนี้ประมาณ สิบห้า องศานะคะ ทุกคนก็เสื้อแขนยาวปกตินะ ใส่ได้ไม่เป็นไรนะคะ มีลมเย็นๆนะ คนแคนาเดียนก็บอกว่าอากาศดีนะคะ ตอนเช้าๆนะหนุ่มสาวก็จะออกมาหากาแฟดื่มนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยังหาร้านกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงที่ฮองเดย์เนี่ยนะ ร้านค้าอะไรส่วนใหญ่เขาจะเปิดประมาณบ่ายสามนะคะทุกคน แล้วก็เห็นร้านนี้แบบคนเยอะดีอะไรเนี่ย ไปเจอร้านค้าร้านค้าก็เปิดประมาณสิบโมงกว่านะคะ ก็เลยไม่มีทางเลือกนะ เข้าเซเว่นนะคะทุกคน กาแฟ กาแฟถูกมากเลยค่ะ น่าจะเป็นกาแฟร้อนนะคะ พวกนี้นะเนี่ย Like that?
Yeah, two minutes.
Okay, start.
Price is
Okay, thank you.
Oh, okay, perfect. Thank you.
เมื่อกี้เราก็ซื้อของที่เซเว่นเรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็ถามเขาว่า เฮ้ย ทำไมไม่มีอาหารเช้าขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคนเกาหลีปกติแบบว่าไม่ได้ทานอาหารเช้านะคะ ก็จะทานเป็นกาแฟเป็นอะไรอย่างงี้แทนนะ ก็เลยหาร้านที่แบบเปิดตอนเช้าๆไม่ได้นะคะ แต่มีแต่พวกกาแฟหรือว่าของอะไรที่แบบเนี้ยนะ อันนี้ก็คืออันที่เราซื้อตะกี้นะคะ ก็หมดไปก็เยอะอยู่นะ จะมีทั้งของถูกและของแพงนะคะ เอา
What's this?
look like mushroom. อืม
How does that look like a mushroom?
I don't know. <laughs> No, don't like it.
Oh, good.
Oh, where's my kimchi, babe?
Yeah. Okay.
อ่าโอเค ซื้อกิมจิมาด้วยนะคะ How much is it? The
Like twenty-five bucks for everything.
that's that's pretty a lot.
I know. Oh. That's pretty good, eh?
อือฮึ <laughs> ขยะไปทิ้งค่ะ แล้วก็จะมีลาเต้นะ lower sugar espresso latte นะคะ อันนี้ที่ไทยน่าจะมีเหมือนกันนะยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็เดวิดก็ได้อันนี้มานะคะ ไม่รู้ว่าอะไร ส่วนใหญ่เป็นภาษาเกาหลีนะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยมีนะคะ อาศัยดูจากรูปเอาเนาะ แล้วก็เราจะมีเนื้ออันนี้นะคะ เรียกว่า deli meat นะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คล้ายๆกับ sausage แล้วก็หั่นนะคะ กินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกินกันข้างทางเลย Do you know what it look like? The pig leg that we eat the other day.
Me? Probably what it is.
Yeah. เหมือนขาหมูที่กินวันก่อนเลย <laughs> คนไทยเยอะมากค่ะ เดินผ่านคนไทยทุกวันมาแล้วหลายๆรอบนะ เมื่อกี้ก็คนไทยเดินผ่านนะคะ แล้วก็ยิ่งไปที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวเงี้ย คนไทยก็จะเยอะมากเลย Sweet.
Mm, good.
แล้วก็ปูก็ซื้อขนมอันนี้มานะคะ เห็นว่าเหมือนจะไส้เยอะดีนะ เป็น milk อะไรนี้นะ
What do you do with it?
ก้อนใหญ่มาก <laughs> Eat it. อืม Like burger. Yeah.
Cream pie.
<laughs>
Is it good?
Yeah. No.
Are you gonna eat it?
No.
So you got me to get this for you and you don't even eat it.
Yeah. No, I didn't got it. You want it,
Yeah, you said, look at that, looks cool.
not me. No.
Let's get it, David. And I said, no, I probably won't eat it.
<laughs> No. No, I didn't say that.
Yeah.
You were the one who you were the one who grabbed it.
No. No.
ปูกับเดวิดนะวันนี้แต่งตัวคนละสไตล์นะคะทุกคนเดวิดก็เหมือนเหมือนจะไปทำงานอีกแล้ว ชุดทำงานชุดเที่ยวชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนปูก็คือเป็นแบบว่าแบบ casual มากๆเลยนะ แล้วก็ใส่บูทแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เดวิดเขาก็ปวดปวดจักแร้เขาก็เลยให้ปูพายกระเป๋าเป้นะคะ ของเขานะเขาก็บอกว่าเออช่วยพายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเธอจะได้ดูเหมือนลูกสาวของฉันนะคือพ่อนะคะแต่งตัวแบบ businessman นะแล้วก็ลูกสาวอย่างเงี้ยนะทุกคนเมื่อกี้ฮามากนะคะ ตอนนี้พวกปูมาอยู่ที่สถานีโซลนะ มาซื้อตั๋วไปบูซานนะคะ แล้วคนเขาก็นั่งนั่งอย่างงี้ใช่ปะเสร็จแล้วก็จะมีทีมทำความสะอาดมา เป็นคุณป้าแบบว่าเสื้อกั๊กสีเหลืองสี่ห้าคนนะคะ แล้วก็จะมีคุณลุงคนหนึ่งเป็นคนคุมเนาะมาถึงคุณลุงก็พูดอะไรไม่รู้ตะโกนภาษาเกาหลีนะคะ คุณป้าๆข้างหลังก็พากันลุกขึ้นยืนนะ ทีเนี้ยป้าเสื้อเหลืองที่ใส่เสื้อกั๊กทีมทำความสะอาดนะคะเขาก็สามคนนะรุมในหนึ่งโต๊ะนะคะปุ๊บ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 ทุกคนต้องยืนนะ พอพวกป้าๆเขาเช็ดเสร็จนะคะ ทุกคนก็นั่งลงได้นะฮามากเลย คนนั่งอยู่ก็ไล่ให้ลุกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะนะเฮ้ยนกมันเข้ามาข้างในได้ไงวะเจอร้านซูครีมค่ะ ไม่รู้คืออะไรนะ แต่ว่าก็จะลองกินดูนะคะ ได้เคยได้ยินมาอยู่แหละ จะลองกินอันนี้นะคะ ก็ถือว่าแพงนะคะ ทุกคนก็ร้อยกว่าบาทนะโดนไอ้พวกนี้นะซากุระบานไม่อยากถ่ายให้ดูเท่าไหร่ทุกคนมันไม่ค่อยสวยเท่าที่แวนคูเวอร์นะคะ เดี๋ยวกลับไปแวนคูเวอร์กลับไปแคนาดาเดี๋ยวถ่ายให้ดูสวยกว่า ที่นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอ้ babe, what are you eating? อืม
Cream pie.
Cream pie. <laughs> That's exactly like what we have at seven-Eleven.
No, this one's better.
Really?
Yeah, not worth it, but better.
Yeah. No? Yeah.
Mm.
Hundred, hundred something baht is too much for this.
Mm-hmm.
Oh, it's cold though.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
I think seven eleven one was better.
อือฮึตอนนี้ซื้อตั๋วไปปูซานเสร็จเรียบร้อย กินซูครีมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกลับไปที่โรงแรมก่อน แล้วก็ค่อยไปหาของกินอีกทีนึงนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเช่าสกูตเตอร์นะคะ ในโซลนะทุกคน เราต้องโหลดแอปก่อนนะคะ แล้วก็มีการแบบว่ามีหลักฐานพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะ ผ่านแอปทุกอย่างนะคะ เราจะกลับไปที่ hotel นะ เดี๋ยวให้เดวิดลองก่อนว่า <laughs> push babe push push ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Let it finally started.
ฮะ
So bit.
That was really fast. I'm gonna show you how fast it is. It's scary fast. <laughs> I go out there, babe.
Okay, run. Go. It's about the only time she's ever been uphill.
Okay.
Okay, Parker.
ขับจักรยานในโซล <laughs> เจมี่ <laughs> เดวิดไม่รอเลยเว้ย อันนี้มันเลือกได้ว่าจะเอาเป็น economy หรือว่า turbo นะคะ turbo ก็คือเร็วมากนะทุกคน You are so tall. Left. You go straight left. ตอนนี้กำลังหาที่จอดนะคะ แล้วก็มาถึงฮองเดเหมือนเดิมแล้วทุกคน แล้วก็ จะหาที่จอดจอดตรงไหนก็ได้นะ ที่มันมีที่เป็นที่จอดนะคะ โอเค ตอนนี้เราจอดแล้วนะคะ แล้วก็กด return นะ พอกด return เสร็จแล้วล่ะก็ถ่ายรูปนะคะ เรียบร้อย They're, they're coming back. อันนี้เขาให้น้ำเกลือต้นไม้นะคะทุกคน ใครอ่านภาษาเกาหลีเอาอ่านด้วยนะ ให้มันหยด <laughs> ค่อยๆหยดนะคะ
Sung
Say it again.
Sung Mong Gate.
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดงดามุนนะคะ สักอย่างหนึ่งแล้วแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับเกตอันนี้นะ ก็สถานีรถไฟก็ชื่อเดียวกันกับที่ตลาดเลยนะคะ ก็อันนี้ยังไม่เคยมาเนาะเมื่อวานนี้ไปหลายตลาดละนะคะ ก็เลยจะมาเยี่ยมดูตลาดนี้ว่ามีอะไรบ้างเนาะตลาดนี้ก็คึกครื้นเหมือนเดิมค่ะคึกครื้นเหมือนกับทุกที่นะคะ ก็เป็นตลาดแบบว่าอารมณ์เหมือนอะไรอะบอกไม่ถูกตลาดแบบเนี้ยนะ เกิดอะไรขึ้นทุกคนฮ่องเต้เสด็จหรือเปล่า
Told you the North is coming.
The North is coming. ตลาดนี้มีแต่ของขายแต่ก็อาหารไม่ค่อยเยอะนะคะปุ๊กก็เลยว่าเออชวนเดวิดไปที่อื่นดีกว่าแต่ว่านางมาเห็นร้านนี้นะนางก็เลยจะลองกินนิดนึงนะคะ Let's try. It's not hot, it's cold. ออกจากตลาดเมื่อกี้มานะคะ ทุกคนออกมาก็คือเจอแบบว่าเป็นตึกราบ้านช่องแบบนี้เลยนะ เป็นแบบเป็นแหล่งไฮโซเลยนะคะ จากตลาดตะกี้ก็คือมาไฮโซเลย แล้วก็เดินมาอีกน่าจะประมาณเกือบกิโลนะ น่าจะไปถึงเมียงดงนะคะ ก็คือถ้านั่งรถไฟใต้ดินมาก็คือสถานีเมียงดงเลยนะคะ ทุกคนประตูห้าเนาะสกูตเตอร์พวกนี้ก็คืออยู่ทุกที่เลยนะ ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะ นี่ก็คือเมียงดงนะคะ ทุกคนก็น่ามาน่าเดินเนาะอยู่ไกลจะใจกลางเมืองนะคะ มีอาหารสตรีทฟู้ดมากมาย แต่เราขอเดินดูก่อน เราจะไม่ซื้อทุกอย่างที่เจอร้านแรกนะ เพราะว่าเจ็บมาเยอะนะคะ I know.
Oh, it's a fish cake.
Oh, really? Oh, fish cake. Okay. อันนี้ปูมาเจอปลาไหลนะคะ ทุกคนอยากกินมานานแล้วนะสองร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งตัวนะ ร้านนี้นะคะ
I don't know what to do. <laughs> Thank you.
นกพิราบก็เยอะมากเลยไม่กลัวคนเลยนะดูดิ
Yeah.
With the chili sauce. It's good.
Yeah?
Mm. The chopstick is really hard to use. Mm. That's honey. That sounds better than bean.
Mm. They're pretty good.
Is it? Mm.
Yeah. I'd eat that again. Japchae.
Japchae? Where is it? Oh, okay.
Mm-mm.
อันนี้ก็มาเจอร้านจับเชนะคะ จับเชถ้าเกิดมีแบบว่า fish cake ด้วยเนี่ยจะประมาณ เจ็ดพัน เนาะ แล้วก็ถ้าไม่มีธรรมดาเป็นแบบธรรมดาเลยก็คือ ห้าพัน นะคะ เป็นผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะทุกคนทุกคน จับเชนะ แบบไม่เผ็ด It's really mild.
Mm.
Oh. How is it?
Mm.
Good?
Mm-hmm.
Mm.
Mm. I think it's boiled noodles with sesame oil.
Really mild? Really? So small. <laughs> Not too big. ผัดวุ้นเส้น วุ้นเส้นก็จะมีความเหนียว เหนียวมาก <laughs> เออ มาสามวันแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินเลย เพิ่งจะได้กินวันนี้นะโบบา จริงๆมันก็คือโบบาธรรมดาแหละนะทุกคน แต่ว่ามาเกาหลีเนาะ มันก็ต้องกินนะคะ ที่นี่นะคะ โบบาแก้วละประมาณ ร้อยยี่สิบห้า บาทนะ ที่แคนาดาแก้วละสองร้อย อืม อันนี้ก็คือมากิน Korean grilled pork and um, grilled pork skin
Thank you.
and chicken feet.
Yes, sir. No, no, no. Later, later.
No. <laughs> What are you doing?
One 一一萬
เรากินมาตรงนี้เลย You second time eating chicken feet? อ่ะ It's spicy.
Yeah.
Really spicy.
Here, you gotta hold this.
เผ็ดนะ เผ็ดเลยอ่ะ ถ้าใครมา Korea ก็คือเมียงดงก็คือไม่ควรจะพลาดนะคะทุกคน มาชิมอาหารอะไรอย่างนี้นะ อาหารก็เดิมๆนะทุกคน เดินผ่านไปผ่านมาก็แบบว่าเมนูซ้ำๆอะไรอย่างนี้นะ อีสตรอเบอรี่เนี่ยก็เยอะมากนะคะ ผลไม้เนี่ยนะ เดวิดมาลองทานลูกชิ้นนะคะ meatball นะ
Well. Hmm.
เนอะ
All good.
อันนี้น่าจะปิดท้ายของวันนะคะ เดวิดมานั่งแบบพามานั่ง zipline อะไรสักอย่างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เห็นดอกซากุระอะไรพวกนี้cherry blossom เยอะสุดแล้วมั้ง จะขึ้นไปนั่งอันนู้นนะคะทุกคน ดอกไม้กำลังบานสวยเลยเห็นไหมขึ้นมาข้างบนนะก็เจอซากุระนะคะ มาชมวิวของโซลเนาะ ดูท้องฟ้าก็เป็นแบบว่า ฝุ่นๆนะคะผู้เหนื่อยมากเลยเนี่ย เพราะว่า หุ้ยคนเยอะมาก เพราะขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเดินขึ้นมาต่อนะคะ เดวิดไปนู่นละ ตอนแรกกูคิดว่าเออนั่งกระเช้าชมวิวอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะ จริงๆคือการแค่แบบขนส่งเราขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ขนส่งเรากลับไปข้างล่างเนาะเขาก็จะถามว่าเออไปขาเดียวหรือว่าแบบไปกลับอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าเราเลือกที่จะเดินขึ้นมาก็ได้นะคะ ซึ่งมันชันมากทุกคน คิดว่าถ้ามาถ้าเราเดินขึ้นก็น่าจะหมดแรงนะคะ
저쪽이 잠실 타워. 그러면 저쪽이 뭔가 금호동인가요?
พอมาตอนนี้ก็แบบว่าจะค่ำแล้วนะทุกคนจะมืดแล้วนะคะ จะหกโมงเย็นละ อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ แต่แสงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เห็นซากุระข้างหลังปะซาดอกไม้สวยนะ แต่ว่าพอท้องฟ้าไม่สวยแสงไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่าดูไม่ค่อยสวยตามเนาะ จากมุมนี้นะคะ เราก็จะเห็นโซลนะคะ เพราะภูเขาเนี่ยก็เหมือนอยู่ตรงกลางพอดีเลยเนาะ What is it? What?
Rhea, hey baby girl.
And get them as short as possible, but I just want him to have a quick good from really dark and start to change the shades to you.
Yeah. <laughs>
Right?
Kind of funny.
She's so cute.
Oh, Rhea, you're good.
She has many opinions.
Good girl. Good girl.
For them, they don't want to walk.
Yeah.
Good girl, Rhea.
Okay.
You're doing good job, baby girl. Hi.
Good girl.
Rhea is a big girl.